ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ไม่มีอะไรทำนะครับเนาะมาดูต้นไม้นะครับ มาดูต้นไม้กัน ตั้งแต่ปีใหม่มานี้แอปต้นไม้มาหลายต้นแล้วนะครับเนาะ มาดูกันเนาะ ก็อาจจะมีใบไม้นะครับเนาะใบไม้หล่นลงมา เยอะเลยนะครับเนาะ ก็เป็นใบก้ามปูนะครับ เป็นใบก้ามปู เอาไม้ไว้ ใต้ต้นก้ามปูนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับเนาะหลายชนิด 3-4 ชนิดนะครับเนาะที่แอปมาช่วงต้นปีนะครับเนาะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี้ ก็มีกวัก ใบโพด่างลายหินอ่อนเนาะ แล้วก็ พิโลไปเรื่อยนะครับ เพิ่งได้มาเนาะ แล้วก็เป็นเศรษฐีวินสัน เป็นลูกผสมนะครับเนาะ เศรษฐีวินสัน นี่ก็เป็น ใบโพเนาะใบโพด่างประกายทอง นะครับ สวยงาม เนี่ยใบใหม่เขาเพิ่ง กลางเนาะเพิ่งกลางนะครับเนาะลายสวยมากลายฮาร์ป แต่ดูที่กระถางนะครับเนาะ จะมี หลอดเล็กๆเนาะใบเดียวเนี่ย โผล่ขึ้นมานะครับเนาะ จะว่าหน่อก็ ห่างเนาะห่างต้นเกินนะครับ หรือว่าจะเป็นไข่ของเขานะครับ ไข่ของ ต้นนี้นะครับเนาะเนี่ย ใบโพด่างประกายทอง เพิ่งออกมาใบเดียวเนาะ โผล่ก็ห่างต้นอยู่นะครับ ใครรู้ก็ บอกทีว่าเป็นไข่หรือว่าเป็นหน่อนะครับ เล็กมากนะครับเนี่ยเพิ่งโผล่มาด่างฮาร์ปเลย ก็ฮาร์ป นะครับเป็นด่างฮาร์ป เล็กมาก เป็นไซส์ตั้งแม่นะครับเนาะ เพิ่งได้มาน่าจะเป็นวันที่9นะครับ วันที่9เดือน1นะครับเนาะ67นะครับเนาะเพิ่งได้มา10 กว่าวันมั้งเนาะนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะอยู่ในถุงอบนะครับเนาะ ก็เป็น บุตรมิ้นนะครับเนาะ3กระถาง แล้วก็จะมี จันประกายทองป่านะครับ ต้นหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ อบเหมือนกันนะครับเนาะอาจจะมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าเป็น ลายน้ำเนี่ยจันประกายทองนะครับ ต้นเล็กมากนะครับ นี่ก็จะมี4ต้นเนาะ บุตรมิ้นนะครับเนาะบุตรมิ้น3ต้นแล้วก็จันประกาย ทองป่านะครับเนาะต้นหนึ่ง ก็แอปมาหลายต้นนะครับเนาะ เป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับเนาะของ บุตรมินเนาะ ส่วนใบโพด่างลายหินอ่อนนี่ก็โอ้สวยมากนะครับเนาะ ออกลายมานี่ใบใหม่ของเขานะครับแล้วก็เนี่ย ใบนี้ก็เพิ่งกลางนะครับเนาะ ลายเขาสวยนะครับสวยมากเนี่ย กำลังกลาง มาอยู่กับผมออก2ยอดแล้วนะครับเนาะ ออกได้2ใบแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เพิ่งออกมาใบเดียวเนาะ ดูด่างของเขานะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะด่างฮาบ ส่วนพวกนี้ก็เป็น จันประกายดาว นะครับเนาะ จันประกายดาว ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนาะจันประกายดาว ก็ได้มาหลายที่นะครับ อันนี้พวกนี้ได้มาตั้งแต่ปีกลายเนาะ ปี66นะครับ นี่ก็เป็น หน่อนะครับเนาะหน่อของเขา ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนาะไม่สวย แต่เขาก็ ด่างเนาะชมพูนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะ ก็เป็นด่างชมพู ส่วนพวกนั้นก็เป็นไม้ด่างทั่วๆไปนะครับ มีไม้เขียวนะครับเนาะ ไม้เขียวไม้ด่างทั่วๆไป มาดูทางนี้มั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เงินไหลมาด่างเหลืองเนาะนะครับ ไม่โตสักทีนะครับเนาะ ไม่รู้เขาเลี้ยงยังไงนะครับเนาะ นี่ก็เป็นใบโพด่างเหลืองด่างสามสีนะครับ ส่วนในนี้ก็จะเป็น จันดำด่างเนาะ จะว่าด่างก็ไม่ใช่เนาะเอามาลุ้นด่างนะครับเนาะ เอามาลุ้นด่าง เป็นไม้ ข้อตานะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก เงินไหลมาด่างขาวเนาะนะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็น โชคเก้าชั้นนะครับ ต้นนี้โตแล้วนะครับเนาะ ต้นนี้โตแล้ว ก็มีแค่นี้นะครับเนาะไม้ที่ แอปมานะครับเนาะ ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับไม่สวยเนาะ ไม่สวย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับทุกท่านนะครับเนาะ ก็ ดูเพลินๆเนาะนะครับ สวัสดีนะครับ